ก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ จากตำนานที่น่าทึ่ง เรื่องราวที่น่าเศร้า ทำไมถึงเกิดเรื่องราวสะเทือนใจขึ้นได้ ติดตามได้ในย้อนรอยตำนานกับโตบ้านทุ่ง เรื่องย่อจากตำนานก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ มีชายหนุ่มชาวนาบางตำราบอกว่าชื่อทอง ออกไปไถนาแต่เช้า แม่ผู้ชรานำก่องข้าวมาส่งให้กลางวัน แต่กลับมาช้ากว่าปกติ ลูกชายหิวจัดจนตาลายเห็นก่องข้าวใบเล็กนิดเดียวก็โกรธคิดว่าแม่ไม่ใส่ใจ ด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ลูกชายใช้คันไถฟาดแม่จนล้มลงนอนแน่นิ่งไป หลังจากกินข้าวในกล่องนั้นแล้ว เขาพบว่าข้าวถูกอัดแน่นเต็มกล่องไม่ได้น้อยเลย เมื่อลูกชายกินอิ่มก็เริ่มรู้สึกตัว หรือมองหาแม่ ไปเจอแม่ที่นอนแน่นิ่งด้วยสีหน้าตกใจ จากความโกรธสู่ความสำนึกผิด ลูกชายรู้ความจริง จึงกอดแม่ร่ำไห้ น้ำตาไหลพราก ร้องไห้ด้วยความเสียใจและสำนึกผิดอย่างสุดซึ้ง มือหนึ่งโอบร่างแม่ อีกมือหนึ่งประคองศีรษะไว้แนบอก ได้แต่เรียกแม่ แม่ ทำไมเงียบไป แม่ ลุกขึ้นมากินข้าวก่อน ลูกชายกอดแม่ครั้งสุดท้ายด้วยน้ำตาแห่งความสำนึก ลูกชายจึงสร้างเจดีย์รูปกล่องไว้กลางทุ่งนา เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรัก ความสำนึก และความเสียใจที่สายเกินไป ลูกชายยืนสงบนิ่งก้มหน้าเคารพแม่ที่ไม่มีวันกลับมา ก่องข้าวน้อยฆ่าแม่เกิดขึ้นที่บ้านตาดทองจังหวัดยโสธร และยังมีพระธาตุก่องข้าวน้อยสร้างไว้เป็นอนุสรณ์เตือนใจถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น